สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงส่องกล้องมองไทยดำเนินรายการโดยผมหมอกงเก่าครับ คุณผู้ชมครับ เทปนี้ก็ยังไม่ใช่มีผมคนเดียวนะครับมีพิธีกรร่วมกับผมอีกหนึ่งคนซึ่งเป็น GM ที่รูปหล่อที่สุดในประเทศไทยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นผู้บริหารรุ่นใหม่ไฟแรงคุณก๊อตสลาวุธครับสวัสดีครับคุณก๊อตครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องราวของส่องกล้องมองไทยที่เรานำเสนอให้กับคุณผู้ชมเนี่ยในเรื่องราวของ9บุญ9วัด
ครับ อ๋อ ครับ
เป็นเรื่องราวที่เรียกได้ว่าได้รับความฮือฮาและก็ได้รับความสนใจจากคุณผู้ชมมากมายเลยทีเดียว
ครับผม
มันยังไม่จบ
ยังมีต่อเนื่อง
โอ้โหและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเทปนี้ผมไม่อยากให้คุณผู้ชมนี่พลาดเลยเพราะว่า
ยังไงครับ
เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายเลยทีเดียว
ใช่เลย
อยากรู้ไหมครับมีอะไรบ้าง ไปชมกันครับ
ผมครับอันนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยทางเพชรวารินนะครับเรามีอาหารไทยนะครับหลากหลายมากๆนะครับผม
จังหวัดเพชรบุรีนี่ มีดีหลาย ๆ อย่างเลยครับมีทั้งวัฒนธรรมนะครับแล้วก็การท่องเที่ยวเชิงนิเวศแล้วก็ศิลปะแล้วก็ผู้คนวิถีชีวิตครบถ้วนได้ว่ามีทุกบรรยากาศนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือเนื้อหาสาระที่เราจะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมในวันนี้นะครับแล้วคุณก๊อตครับ
ครับผม
คุณรู้ไหมครับว่าคนละเขาแบบว่าไงลุ้นกันบอกโอ้โห จังหวัดเพชรบุรีนี่สวยมากๆครับผม
แล้วยังไม่หมดด้วยยังมีสวยกว่านี้อีก โอ้โห
แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้นะครับจะได้สัมภาษณ์ เรียกได้ว่าผมต้องข้ามเขาข้ามน้ำข้ามทะเลขี่เครื่องบินปีนตึก
จริงจริงจริง
กว่าจะได้ตัวมาสัมภาษณ์
ไม่ธรรมดา
แล้ววันนี้นะครับได้ตัวเป็นๆเลยทีเดียว
อ่า
มานั่งคุยกัน
ครับผม
เรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับช่วงนี้ขออนุญาตพักแป๊บเดียวครับ
ท่องเที่ยวทั่วไทยที่ไหน ไม่รู้ต้องตามไปดู ส่องกล้องมองไทยไปกันเลยนะพี่น้อง
คุณผู้ชมครับจังหวัดเพชรบุรีแห่งนี้นะครับเป็นจังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายไม่ว่าจะเป็นทางด้านอารยธรรม ศิลปะวัฒนธรรมต่างๆที่เรียกได้ว่าถ้าหากคุณเข้ามาแล้วคุณจะต้องหลงไหลเลยและจังหวัดเพชรบุรีนี้ก็ถือว่าเป็นเมืองครูนะครับแล้วตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณราเชน เกินกาดซึ่งเป็นผู้บริหารของเพชรวารินและเป็นประธานชมรมกลุ่มท่องเที่ยวแก่งกระจานและลุ่มน้ำเพชรด้วยครับสวัสดีครับคุณราเชนครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณก๊อตสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ มาเพชรบุรีแล้วยังไงก็แล้วแต่นะครับเราก็ต้องให้กับคุณผู้ชมเนี่ยที่อยู่ทางภาคตะวันออกนะครับได้รู้ว่าจังหวัดเพชรบุรีของเรานั้นเป็นอย่างไรแล้วก็มีดีอย่างไรครับก็ต้องขอรบกวนคุณราเชนครับ
ครับ ครับ
ครับ ขอบพระคุณครับอาจารย์หมอกับคุณก๊อต
ครับ
จังหวัดเพชรบุรีนี่มีดีหลายๆอย่างเลยครับมีทั้งวัฒนธรรมนะครับแล้วก็การท่องเที่ยวเชิงนิเวศแล้วก็ศิลปะแล้วก็ผู้คนวิถีชีวิตครบถ้วนได้ว่ามีทุกบรรยากาศนะครับคือถ้าเราย่นย่อประเทศไทยเนี่ย สมมุติให้จังหวัดเพชรบุรีเป็นประเทศไทยเนี่ยชาวเพชรบุรีเขาจะภูมิใจมากเขาบอกว่า
ครับ
ในประเทศไทยทุกอย่างเนี่ยมีในจังหวัดของเราหมด
รวมอยู่ที่นี่
ใช่ครับยกเว้น เช่นนะครับไม่มียกเว้นนะเช่นถ้าท่านอยู่ในเมืองตัวใจกลางเมืองเนี่ยก็จะมีศิลปะวัฒนธรรมแบบสมัยอยุธยาซึ่งยังตกทอดอยู่
ครับ
ครับผม
เพราะที่เพชรบุรีนี่ยังเราไม่ถูกทำลายเราเป็นระยะเวลาเดียวกัน
ครับ
นะครับตัวอำเภอชะอำก็เปรียบเสมือนภาคใต้นะครับอำเภอบ้านแหลมเป็นภาคตะวันออกซึ่งมีทะเลเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นที่ทำการประมง
ครับ อืม
ที่ประกอบอาชีพ
ครับ
ภาคเหนือก็เป็นที่อุทยานแก่งกระจานนะครับอำเภอแก่งกระจานภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะเป็นอำเภอหนองหญ้าปล้องนะครับมีทุกอย่างเลยแล้วก็มีทั้งน้ำจืดน้ำเค็มมีหมดเลยครับเป็นสามน้ำเลยน้ำใจก็มีด้วยครับ
โอ้โฮ
คนที่นี่
อันนี้
สำคัญ
เขาเป็น
สำคัญ
อันนี้สำคัญ
ธรรมชาติครับ
อันนี้สำคัญ
มากใช่ๆ
เราคนที่นี่เขายินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวครับอยู่ในนิสัยเขามีความใสซื่อ
ครับ
แล้วก็มีภาษาถิ่นเขาเป็นคนที่จริงใจและตรงไปตรงมา
อืม
แต่เมื่อก่อนนี่คนชอบมองว่าเพชรบุรีนี่สงสัยจะคนดุอะไรนั่นเป็นในอดีตนะครับ
ครับ ครับผม
แต่ณปัจจุบันนี่เปี่ยมไปด้วยน้ำใจ
ผมเถี
ครับ
ยงหัวชนฝาครับ
ครับ
ครับผม
คนเพชรบุรีนี่รูปหล่อครับ
ครับโอ้
เสียงดีครับ
อันนี้
ขอบคุณครับ
ผมเจอหลายคนครับ
ครับ
<laughs>
รวมทั้งคุณก๊อตได้ไหม
โอ้โฮ <laughs> เพชรบุรีครับเพชรบุรี
เดิมก็เพชรบุรีนะจะไปอยู่แถวภาคตะวันออก
ครับผมครับ
ผมนี่ก็อยู่ทั้งสองภาคอยู่ผมเกิดที่เพชรบุรีนะครับทุกวันนี้ก็คือไปกลับอยู่
ครับผม
ครับผม
แต่ผมก็มีความสุขทุกครั้งที่กลับมาทำงานที่นี่ครับที่บ้านเดิมแล้วท้องถิ่นเนี้ย
ครับ ครับ
ซึ่งเปลี่ยนไปด้วยวัฒนธรรมผู้คนนะครับอาหารการกินความอุดมสมบูรณ์เนี่ยรอบบรรยากาศโดยรอบเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยถ้าท่านจะเลือกมาท่องเที่ยวทาง อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานอำเภอแก่งกระจานเนี่ย
ครับ
มันเป็นการท่องเที่ยวของ ทะเลสาบน้ำจืดแม่น้ำภูเขา
ครับผม
นะครับระบบนิเวศต่างๆอันนี้ผมอยากเชิญชวนทุกท่านเลยถ้าท่านมาเที่ยวแก่งกระจานเนี่ยผมแนะนำ3อย่างนะครับคืออย่างแรกเนี่ยถ้าท่านมีเวลาน้อยเนี่ยท่านอยู่ ข้างล่างไม่ต้องขึ้นเขาครับอยู่ที่บริเวณอำเภอรอบๆอ่างเก็บน้ำเนี่ยครับอ่างเก็บน้ำนี่ใหญ่โตนะครับมีน้ำจุได้ถึง710ล้านลูกบาศก์เมตร
โอ้โฮ
ฤดูที่น้ำเต็มนะครับแล้ว ระยะทางความกว้างใหญ่นี่ราวๆ45ล้าน45ตารางกิโลเมตรนะครับ
ครับผม
45ตารางกิโลเมตรในนั้นมีปลาน้ำจืดหลากหลายชนิดมากเลยทัศนียภาพเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยพระอาทิตย์ตกตอนเย็นเนี่ยอาจารย์
สวยงามมาก
สวยเป็นสีทองเลย
มากๆเลยครับ
ครับผม
นะครับคือการท่องเที่ยวตรงนี้ปั่นจักรยานชมสันเขื่อนถ่ายรูปเนี่ยวิวเนี่ย รับรองว่าเยี่ยมเลยหรือ
ตรงนี้ก็จะได้บรรยากาศ
ใช่ครับ
ถูกต้อง
ตอนพระอาทิตย์ตกนี่สวยบรรยากาศตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นๆ
ครับ
หรือจะลงเรือเนี่ยหางยาวชมเกาะโสมพันปีเกาะพลับพลา
ครับผม
ซึ่งในหลวงของเราเคยเสด็จมานะครับมาทรงงานเกี่ยวกับการจัดการด้านน้ำนะครับเรา
ครับ
ครับผม
จัดเป็นที่ประทับพระพลาของท่านตรงนี้ก็เป็นที่ระลึกที่พวกเราภูมิใจนะครับแล้วก็มีเกาะโสมพันปี
ครับ
ล่องไปดูต้นน้ำเพชรบุรีจากสันเขื่อนแก่งกระจานอันนี้ก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงอยู่ในน้ำนะครับ
อันนี้ก็สวยงามมาก
ถ้า สวยงามถ้าเวลาน้อย
ใช่ครับเคยผมเคยไปอยู่
แล้วก็เราสามารถรับประทานปลาน้ำจืด ที่มีชื่อก็คือปลานิลปลานิลของแก่งกระจานเนี่ยเขาบอกว่าเนื้อปุยขาวแล้วก็นุ่มไม่เหม็นคาวครับ
อ๋อ
คือเป็นปลาที่พิเศษค
มีลักษณะพิเศษ
ือขึ้นชื่อปลาพิเศษของปลานิลที่นี่คือเนื้อนุ่มตัวโต
อา แล้วก็ไม่เหม็นคาวอืม
แล้วก็ไม่คาว
และที่สำคัญนะครับเนื้ออร่อยครับ
นะครับ เนื้ออร่อยใช่ครับ
ลองชิมมาแล้ว
ลองชิมดูใช่ๆ
นอกนั้นยังมีปลาบึกนะครับปลาบึกซึ่ง ทางกระทรวงเกษตรเนี่ยได้มาเพาะพันธุ์ไว้ตั้งนานแล้วครับ
อ๋อไม่จำเป็นต้องไปที่แม่น้ำโขงแล้ว
ไม่ต้องเลยครับ
ที่นี่ก็
มา
เมื่อ
มี
เพชรบุรีครับ
เร็วๆนี้จับได้น้ำหนัก90กิโล
โอ้
นะครับ
โอ้โฮ
ผมได้ไปดูการจับปลาบึกแล้วก็มีการถ่ายทอดให้กับ ชาวจังหวัดเพชรบุรีได้ชมกัน
ไม่ธรรมดา
ทางท่านผู้ว่าก็มาดูปลาบึกตัวนี้นะครับ
ครับ
หรือถ้าท่านมีเวลามากหน่อยท่านสามารถเข้าไปเที่ยวในอุทยานแห่งชาติด้านบนนะครับ
ครับ
ที่นั่นก็คือว่า มันจะมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่สำคัญที่สุดคือการชมทะเลหมอก ซึ่งทะเลหมอกของเพชรบุรีเนี่ยของแก่งกระจานเนี่ยสามารถชมได้ทุกฤดูจะมีน้อยมีมากอีกเรื่องหนึ่งแต่แม้แต่เดือนเมษาอาจารย์ก็
ครับผม ครับผม
สามารถเห็นทะเลหมอก
สามารถดูได้
ใช่ๆ
บางครั้งคนบอกว่ามาเมษาทะเลหมอกหมอกสวยมากตอนเช้าเนี่ยเขาแปลกใจมากนะครับซึ่งหลายคนยังไม่ทราบตัวนี้
ครับผม น่าติดตามทีเดียวครับผม
คุณผู้ชมครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมมีเวลาว่างนะครับก็อยากจะเรียนเชิญคุณผู้ชมนะครับมาเที่ยวทางจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดเพชรบุรีแห่งนี้นะครับเป็นดินแดนแห่งอารยธรรมนะครับศิลปวัฒนธรรมต่างๆแล้วก็เป็นเมืองที่เรียกได้ว่าเป็นเมืองคู่ของกรุงศรีอยุธยาแต่เพชรบุรีแห่งนี้นะครับยังคงอยู่สภาพสมบูรณ์คุณจะมาเที่ยวทั้งทางธรรมชาติก็ดีนิเวศวิทยาก็ดีหรือจะมาเที่ยวแบบศิลปวัฒนธรรมก็ดีเพชรบุรียินดีต้อนรับครับ ตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณราเชนมากนะครับที่ให้ทาง
ครับครับขอบคุณครับอาจารย์หมอครับขอบคุณมากครับคุณก๊อตขอบคุณ
ขอบพระคุณครับครับ
รายการของเราได้
ครับ ครับยินดีครับยินดีครับ
ออก ครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับถ้ามีเวลามาเที่ยวเพชรบุรีกันครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ยังอยู่ในเพชรวารินรีสอร์ทนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรือนไทยอยู่ท่ามกลางแมกไม้และธรรมชาติและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพชรวารินนี่พิเศษสุดๆแม่น้ำเพชรบุรีที่ไหลพาดผ่านข้ามกลางรีสอร์ทซึ่งมีอยู่รีสอร์ทเดียว
ใช่ ครับผม ครับ ใช่แล้วก็
ของจังหวัดเพชรบุรี
ภายใต้อ้อมกอดแห่งขุนเขานี่
ที่ไม่ใช่ทะเล โอ้ว้าว
สุดยอดครับท่านผู้ชมโอ้โห
ถ้าหากใครนะครับได้ไปสัมผัสอย่างที่ผมและคุณก๊อตนะครับคุณจะได้รู้เลยว่าธรรมชาติของที่นี่เป็นอย่างไรนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เราเนี่ยได้นอนในเรือนไทยแท้ๆเนี่ยมันเป็นบรรยากาศที่เรียกได้ว่าสัมผัสยากจริงๆบางคนนี่บอกโอ้โหอยากจะนอนแต่ไม่มีโอกาส
อบอุ่น ครับ ครับ ใช่ครับใช่
แต่ตอนนี้นะครับคุณมีโอกาสแล้วนะครับถ้าหากว่าคุณเข้าไปที่เพชรวารินรีสอร์ทนะครับ
ครับผม
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่นี่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นความอบอุ่นของการต้อนรับนะครับ
ครับผม
ธรรมชาติที่มีของที่นี่เนี่ยบอกโอ้โหเป็นอะไรที่ลืมไม่ลง
เรียกว่าบรรยากาศแบบไทยๆที่หาได้ยาก
ครับผม
พื้นบ้านจริงๆด้วย
แล้วไม่ใช่เฉพาะแต่ที่พักเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับ
ยังไงครับ
อาหารเขาก็อร่อยแล้วได้ข่าวมาว่า
ยังฝัน ยังไงครับ
น้ำพริกของที่นี่สุดยอด
หลายรอบแล้วนี่ฮะ
โอ้โห
คุณหมอกทานมาหลายรอบแล้ว
ไปแล้วไม่อยากจะพลาดนะครับต้องขอบอกเลยว่าโอ้โหไม่ต้องมาลำไม่ต้องมาชิม
ครับ อย่างนั้นเลย
อร่อยจริงๆเอาอย่างนี้ดีกว่า
ไม่ทันเราจัดการเรียบ ครับ
ไปดูบรรยากาศของห้องอาหารแล้วก็อาหารที่เขาเตรียมไว้ให้กับทีมงานของเรา
อ่ะ น่าสนใจ
ไปชมกันครับ ตอนนี้ให้คุณก๊อตบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าเพชรวารินเรามีอาหารประเภทไหนบ้างอะไรบ้างเพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยจะได้รู้ว่าเฮ้ยอยากทานอะไรแล้วก็จะมีอะไรทานกันบ้างครับ
ครับ โอ้โฮ ครับ ครับผมครับอันนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยทางเพชรวารินนะครับเรามีอาหารไทยนะครับหลากหลายมากๆนะครับผมนะฮะโดยเฉพาะ ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่จะมาทริปทัวร์กับทางเรานะครับผมนะฮะนี่ในเป็นเพียงหนึ่งตัวอย่างเท่านั้นนะครับและที่สำคัญครับคุณหมอครับที่เห็นนี้นะครับเรียกว่าผักก็จะปลอดสารพิษนะครับ
ครับผม เพราะ
เพราะว่าที่นี่เราปลูกเองด้วยนะครับแล้วก็เราเรียกว่าเป็นการส่งเสริมชาวบ้านนะครับให้ชาวบ้านเนี่ยเรียกว่ามีรายได้นะครับในส่วนตรงนั้นบางอย่างนะครับมาจากแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับโดยเฉพาะปลานะครับปลาในเขื่อนแก่งกระจานครับท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยรับรองนะครับว่าปลาสดจริงๆนะครับแล้วก็อร่อยจริงๆครับนี่คือหนึ่งตัวอย่างเท่านั้นครับ
ครับผม ครับผม ใช่ ถ้าหากว่าคุณมาที่เพชรวารินแห่งนี้นะครับผมบอกอย่างหนึ่งนะครับว่าที่เขาอร่อยมากๆและติดใจหมอคงเก่ามากที่สุดเลยนะครับ
อะไรครับ
น้ำพริก
ดูเหมือนธรรมดาพื้น
สุดยอดของน้ำพริกถ้าใครมาแล้วจะต้องบอกเลยนะว่าคุณลืมอิ่มแน่นอน
ๆอย่างนั้นเลยโอ้โหนะครับ
ครับผม แล้วผักที่นี่นะครับกรอบกรอบกรุบกรุบ
น้ำแข็งเย็นทุกก้อนหรือเปล่า
น้ำแข็งเย็นทุกก้อน
<laughs> เรียกว่าทุกอย่างนะครับเราคัดสรรจริงๆว่าอย่างนั้นนะครับผมนะฮะรับรองว่าเมื่อมาแล้วเนี่ยนะครับเจอบรรยากาศนะครับ
ครับผม
ที่เป็นธรรมชาตินะครับอาหารเพื่อสุขภาพนะครับและของสดของอร่อยรับรองครับว่าคุณจะประทับใจมิรู้ลืมว่าอย่างนั้นเลยทีเดียว
เพชรวารินแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับถ้าหากว่าคุณที่ต้องการพักผ่อนแบบธรรมชาติและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยอ้อมกอดแห่งขุนเขาแล้วก็บรรยากาศของเขานี่นะครับเป็นเรือนไทยอยู่ท่ามกลางแมกไม้รับรองได้ว่ามลภาวะนี่ไม่สามารถเข้ามาสัมผัสคุณได้เลย
ถูกต้องครับนะฮะ
ความสุขที่ไม่ใช่ทะเลภายในอ้อมกอดของธรรมชาติ
โอ้โหสุดยอดจริงๆเพชรวาริน
ต้องเพชรวารินครับ
แน่นอนครับนะฮะ
เอาละครับตอนนี้ก็คงจะต้องได้เวลาทานอาหารกันแล้ว
เริ่มกันเลยไหมล่ะ
ทานกันเลยดีกว่าเนาะ
เรียกว่าน้ำลายสออยู่นานแล้วนะครับผมแล้วครับ
ครับเดี๋ยวเรามาทานอาหารกันดีกว่าครับ
แล้วครับ